ต้อนรับเข้าสู่ครับ The International ครับครั้งที่ สิบ ครับ คู่ระหว่างนั่น VG นะครับกับทางด้าน ที วัน นั่นเองครับ ในศึก
ครับผม
ตัวของสายล่างนะครับ
ก็เหมือนจะพยายามนะมังกี้เมื่อกี้ไปตีจิงกูเรื่อยๆเผื่อจะอ้าว
โอ้โอ
first blood ซะแล้วยกไม่ทันด้วยครับ
ใช่ครับผม นะฮะอย่าเผลอเลยครับผม เพราะมังกี้คิงเขามาไค้หนักครับนะฮะ
เลนเดิมๆก็เหนื่อยแล้วครับ มี creep จาก Enchant เนี่ยมาช่วยกดดันให้อยู่
ครับผม
ในเลนกลางด้านบนครับ
โอ้โอ
อ้าว โดน spear ครับมังกี้
อย่างบอกด้านล่างนี้ก็บวกกันต่อครับโพยโยครับโดนครับตื่นเอ็นชาร์จไปครับ แล้วก็ต้องม้วนถอยออกไปครับ
ก็ตัด smoke ได้นะครับ แม็กนัทจะโดนไหมอ้าว แม็กนัทโดนอารีนาไปครับ spear ต่อ อ้าว เรียบร้อยไหมฮิวช่วยทำ damage แต่กำลังจะ อาร์ พี ให้ตายซะก่อน
โอ้โหนะฮะ ฝั่งทางด้านตัวของไวมอนครับตื่นไว้ก่อนฮะ Shockwave หนึ่งเข้ามาครับ อยากจะ อาร์ พี แล้วผมแต่ damage พอหลวงกระชากไปครับผม อาร์ พี รวบมาสองครับเต็มๆครับคู่คู่แล้วคุณหน้าเบสเปิดไปเสร็จนั่นอีเลเว่นอีเลเว่นตายไปครับอารีนาเอาบาดครับผมข้ามกันไว้ก่อนครับมี Shockwave ผมจากคลีปาดึงเข้ามาจังหวะนี้ทีพัทมาฟิวจากวงนอกไปครับเซฟเฟอร์ปิด damage ไปครับก็เป็นเรื่องออริตายครับ
อ๋อแบบแค่รู้ว่ามีเดินผ่านมาก็โอเคแล้วฮะ
ใช่ครับ ไม่จำเป็นต้องวอร์ดสูงเลยฮะ วอร์ดสูงคือวอร์ดพวก high ground แบบจุด capture point ต่างๆเนาะนะครับ มังกี้คิงก็จะดูในจุดๆนั้นฮะ แต่ถามว่าลูบิกก๊อปปี้ทีด้านมาก็มาสกอปแบบก็ได้ฮะ แต่ลูบิกต้องการ skill ใหญ่มากกว่าครับพวกการก๊อปปี้ อาร์ พี นะฮะ นี่ครับลูบิกก๊อปปี้ทีแดนซ์มาไฟมอสปริง
ครับ
แต่ลูบิกก็ต้องเก็บตังค์นะเอาจริงๆแล้ว ตอนนี้เป็นแมตช์ที่สองของวันนะครับคู่แรกนี่ มาไวไปไวนะครับ โอ จี กับเลสปิริตสปิริตชนะไปครับ
ครับ
ตอนสีพุกมาสเปียวมาย้อนต่อเทเลกนิซิสไปบอลใส่หนักที่หน้าของฝั่งแม็กดาแล้วตอนนี้วูคองมาครอบโพโยโย่ไว้ก่อนครับเซมเปอร์ลากูน่าเบชีก็ไปการเดียเจอไว้ได้หมดแต่ไม่ต้านดาเมจเว้ยผมคาเวฟไปครับอีเลเว่นตายจังหวะนี้กดพีเคบีสวนสปีเดิร์นของทางด้านนี่ครับเลยแจกมาเลย อาร์ พี ผมรวบดึงกันไว้ใส่โพโยโย่แต่โพโยโย่ได้ฮิวมาครับแล้วก็ควักครับแล้วได้กูคู่ตายครับดีสเวจัดการได้ตรงของเลยแจกไปแล้วแล้วนี่ครับเออซ่าโมเสียด้วยเอซิสวีมอร์ทอไปครับโพโยโย่มังกี้คิงครับผมจะไพมอนสปริงหยุดไว้หรือเปล่าเอ็นเรดก็ใช้ไปแล้วครับเออร์ซ่าตบตบใส่ทีสเวททีสเวทอยู่ damage ไปหมดหลอดครับผมเรียบร้อยฮะห้าต่อเก้าเงินนำไป แปดเค ครับทีวัน
สวยจัดเลยครับเมื่อสักครู่ครับ
ไพมอนสปริงต่อครับ
เอาไม่จบ
เอ็ดครับ
ดี วาย ครับ ยังไงเดินถอยได้หรือเปล่า มีจิงกูอยู่ ที วาย ดับเบิลยู ต้องเข้ามาสกิเวอร์ยกออกไปก่อนเป็นนักดนตรีฟรีแน่ๆฮะโอ้ยขวางเออร์ซ่าด้วยนะฮะ
ได้ครับ สไตอาเรไปอารีนาบัตรรอบนี้เก็บครับผมอีเลฟเว่นคาอารีนาเลยฮะเปิดวูคองสวน สองหนึ่งครับผมสู้ได้ลำบากแต่ตอนนี้จะโถมกลับคืนครับเอ็ด
ใช่แล้วครับ งานเข้าแล้วครับลิงมายกไปเลยซีดครับสตันได้ไหมแบล็คคิงบาร์อีกแล้วครับข่าวสวยงามเลยครับก๊อปปี้มาตัวสตันคืนนะครับเจอบริษัทตัวเองครับตายเองครับมังกี้แต่ลีน่าก็รอดไปได้ครับ
รีบเข้ามาครับตอนนี้เอ็ดครับ
โดนอารีนาเต็มเต็มแต่อ้าวสเปียร์ไม่โดนแล้วได้จังหวะฮิวออกให้เลยแฉกเหมาครับผมจัดการเก็บไปได้เหมือนกันครับไหลต่อแล้วก็ดู damage มา อาร์ พี ได้สวยงามครับสองตัวแต่ไม่มี damage ตามต่อพีสตันนะครับโอเดตแล้วลีน่าครับผมจัดการสวยแล้วคุณน่าฉีดไปได้หนึ่งกิวเวอร์ถ่ายทำ
อู้
damage ต่อเป็น double kill ของลีน่าชุดเป็นของลีน่าแล้วเหลือแค่โอเลเว่นโอเลเว่นนนพายุมามังกี้โดดลงตันลีน่าแม่นๆอีกแล้วครับ อือหือ น่าจะต่อเนื่องเลยครับ
ครับผม เอาละฮะยังสโมกลุยครับข่าว โดดเข้ามาเช็คครับผมเซฟเปอร์ครับสโมกหลุดกันไปเจอครับไกลๆแล้วช่วงเวลากลางวันพอดีด้วยครับค่อยๆ tracking กันย้ำต่ออารีนาบัตรพ่อมาสามผมแต่เขาเปิด บี เค บี สวนไปแล้วหน้าเบสเปิดย้ำต่ออีกทีเลเว่นตายครับผมแล้วเรเซอร์กวาดยับๆดีหน้ายิงฟรีสปอร์ตเข้าไปครับยิงครับผมยิงไม่หยุดเลยแฉกรวบไปครับออรีกอดไลน์ไปเรียบร้อยครับข่าวบาสว่าฟิลในต่อที่โพยโยโพยโยตายไปเมกาคิวดับเบิลคิวนั่นดีซาเวทครับก๊อปปี้สกิลมายังไงล่ะดีวายจะยิงไงโดนสกิลเวอร์กระชากย้ำต่อทริปเปิลคิวแบกกันไปครับ Unstoppable ทเวนตี้ Savage วิชั่นครับอาจจะเปิดไหมเอ่ยไซโคนชนะกันไว้ครับเบลเดไซฟาดลงไปแล้วตีแล้วต่อไรไซเลหยุดไปต่อแล้วคุณหน้าเบชิเข้าไปฮะปิดทางด้านโอรีไปได้ผม
อืม
บิยอนก็ไลท์ไปเลยครับผมทางด้านข่าวฮะ มังกี้คิงเหมือนจะเป็นนูริฟายด้วยฮะสโมกชนสโมกกันไปครับเปิดมาจากวันนี้ครับม้วนมาครับตบเพลินไหวบอลฝ่าจับยกเจเลงซีไปสเปียวมาหยุดยั้งไว้ก่อนอีกทีไหวบอลอาจจะฮิวได้ทันแล้วฮิวทันซะด้วยผมจริงๆอื่นๆไปครับผมเปิดเอ็นเรดมาตั้งเบรกแล้วทางด้านเรเซอร์ดูดวีสปอร์ตมาต่อปูคองมาแล้วบอลเป็นไซฟาดลงไปพยายามจะดื่นบวกไว้ใส่ในปูคองโคโยโย่แลกกับเรื่องไหวบอลตายไปเรียบร้อยครับผมทางด้านอีเลเวนครับกั้นปูคองออกมาไว้ฝั่งนี้ว่างไงผมอาร์พีจับรวบมาครับก๊อปปี้อาร์พีไปได้เลยครับ
พี่
พี วาย ดับเบิลยู และจัดการเซปเปอร์คูคู่ไปแล้วตบทางด้านทีซาเวทยับต่อทริปเปิลคิวของท่านออรีครับ นั่นแหละครับสิ่งที่เรากังวลไว้ต้องระวังเลยและเออร์ซ่ายังอยู่ตีโรชานต่อเลยฮะ
โอ้ลงทุนซื้อเกิดครับ รอบนี้นี่เสียเวลานานไปนิดนึงครับพี่แบงค์ในการเก็บเออร์ซ่าชีวิตแรกเลยครับ
ครับ ใช่ครับ เอ็นเรดเปิดมาครับเมื่อสักครู่นี้ฮะแล้วคือเออร์ซ่าเนี่ยครับยอม buyback มาครับเพราะว่ารู้อยู่แล้วชนะไฟนี้ได้เอจิตมาเป็นประกันครับ โอ้โอเปิดใส่บิงโอ้มือไวครับ
ครับ
รีเฟล็กแต่
ต่อนะ
จะโดนไล่หรือเปล่าเอ็นชาร์จจะหนืดไหมเอาทางด้านดีเลเวนเข้าไปในการอาจจะ บี เค บี วาร์ปกลับครับ เอ๊ะ
ได้หรือเปล่า
damage เหมือนมันจะเกินครับผมการเดียนเจอเลยแล้วกันครับผมจังหวะนี้ล้วงไปใส่ลีน่าก่อนพาลีน่าก็ไปลึกครับผมแล้วคูโคมันตัดแนวหลังไป อาร์ พี จับรวบมายังไงต่อดีครับดึงคืนกันไว้ก๊อปปี้ skill ไปเป็นวูคอครับทางด้านของฝั่งลูบิกแต่ก็ไม่สามารถทำอะไรได้แต่อย่าบอกนะว่าเออร์ซ่าจะได้แบ็กไปครับยังไงต่อโดนไล่จี้เข้ามาไอเดอะซอมลงย้ำอีกทีด้านหลังนี่
อู้สตันสาม
stun สามไปครับผมใส่โคนครับผมดึงยื้อกันไว้เปิด บี เค บี มาเอาไม่อยู่กับผมคราวยิงด้านของออรีตายไปแล้วนี่สเปียวมาทิ้งไปก่อนครับผมอีเลฟเว่นครับยังไงดีข่าวผมจะกันดีไวไปได้โมโยโย่อาร์โอ้โหคู่คู่ผมทีแบ็กใส่หน้าเลยครับผม triple kill ของนั่นข่าวฮะ
อุ้ยเกือบแล้วครับพี่แบงค์เมื่อกี้คือตำแหน่งของลีน่าครับมาจังหวะแค่นิดเดียวเองอ่ะกำลังโดนไล่ครับเห็นลีน่ากำลังเดินขวามาข้างหน้าก็ขว้างเลยครับทำให้ลีน่าเนี่ยตำแหน่งเสียครับยังดีที่เพื่อนช่วยทันนะเมื่อกี้ฮะ
อ่าฮะ
แล้วสามารถที่จะจัดการเก็บเออร์ซ่าได้ครับ
ใช่ครับ
ตัวซับด้านหลังก็เจอมังกี้ป่วนด้วย
ผมว่า ผมว่าเขามั่นใจไปหน่อยครับเมื่อกี้ครับมาเขาไปเรียกเพื่อนไฟครับผมแล้วไซโคเซนัมายับต่อแต่สไตล์อาเลครับผมแต่โดนจับยกเทเลคซีครับผมแต่ว่ามันกระชากไกลครับถือว่าไป อาร์ พี ผมทีแบ็กใส่หน้าเขาเฉยครับคูคู่ไปไมเกมใส่ครับทำให้ทางด้านของฝั่งเนี่ยครับ วี จี สติแตกแตกครับผมแล้วก็นี่ครับพรพรมาย้ำต่อยังไงดีครับไล่ดู damage มาแบบเต็มข้อสเปียวมาทิ้งไปก่อนครับทางด้านอีเลฟเว่น อีเลฟเว่น บี เค บี พยายามจะหนีหนีพ้นหรือเปล่ายังไงดียังไงดียังถอยออกไปได้มีฮิวจากด้านดีวายหมดแล้วเฮเวอรี่เกตครับผมไซอาเรเปิดไว้ใส่ที่ทางด้านตัวของฝั่งนี้ครับยังไงต่อกูคู่กูคู่จะถอยบอกเจอเป็ดโบก็ไปแล้วตายคู่ผมกับเซมเปอร์ฮะลึกเกินไปลึกเกินใจจะอดทนครับ
อุ้ยฮิว อ้าว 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 การโดด อุ้ยมีดับเบิลเมจ
โดดด้วยวะ เปิดมาวูคองครับผมดึงไว้ก่อนครับพยายามจะบีบให้ใช้ บี เค บี ฮะแต่เขามีเฮเวอรี่เกนไง แล้วนี่ครับบีบให้ใช้ บี เค บี จนได้ผมแต่โดนลีน่ายิงหนักมากการที่เจ้าเปิดไปครับจังหวะนี้เขาจะว่าระเบิดย้ำต่อเออซ่าก็มาโฉบใส่คูคู่คูคู่เรียบร้อยครับทางด้านโอริกดบัตรสโตนไปครับวิ่งไล่ย้ำกันต่ออีกทีอารีนาบัตรข้อไปสองจังหวะที่ บี เค บี หมดซะด้วยครับผมแต่เลเซอร์กด บี เค บี สวนมาลักคุณาเบชีเข้าไปอีเลเว่นตายเรียบร้อยโมโยโยครับ บี เค บี พุ่งเข้าต่อตบตบย้ำย้ำใส่นะลีน่าลีน่าโดนยกเทเลคนิซิสไปลงย้ำต่อหรือเปล่าเปิดเอเรดมาจะพุ่งพุ่งเข้าต่อไปบอลเลนไซด์ฟาดหยุดไม่ได้หมดทางด้านเซมเปอร์ใครจะอยู่ใครจะไปลีน่ากัดฟันยิงกัดฟันยิงแล้วต่อเพราะว่าระเบิดระเบิดลงต่อเนื่องไซอาเรครับผมก็ปี้มาครับรูบิกสตันไซทีสเวททีสเวทเรียบร้อยไปครับ
ลีน่า ถึง
เหลือแค่เพียงไวบอลแล้วก็ทางด้านเซเปอร์ไซโคนตัดเข้าไปย้ำต่อยหนึ่งทีดีวายครับเห็นที่เกตไว้ต่ออีพิตันคุยกันไปย้ำเทเลคเนซีไปอีกทีทางด้านของบังกี้คิงเรียบร้อยบอกมาเลยใส่ฟาดมาเลื่อนเป็นข้อหมดและ
วาร์ปกลับไม่ได้ ครับ อุ้ย
บี วาย ดับเบิลยู เรียบร้อยอีพิตันคุยกันย้ำต่อ double kill ทีมไวครับ วี จี
วอร์ดตรงนี้ด้วยโรชานนี่สำคัญมากครับ
ครับผม
สู้ได้ทั้งคู่เหมือนกันนะฮะในรามโรชานนี้ครับแต่ด้วยความไวของคาวครับผม
ใช่
ไปก่อนเลยครับเพื่อนมาดักข้างหน้าจะแก้วอร์ดได้ไหมครับลิเกสให้ไปก่อนแล้วกันครับแก้วอร์ดได้แล้วด้วยครับ
โอ้โอ้ อืม เลเซอร์นี่ช็อตสาม target นะฮะจากทาเลนแล้วก็อากานิมนะครับ
อืม
เรียกได้ว่ารีเฟชเชอร์เนี่ย double shot มาละลายหมดเลยนะ แต่นี่ครับเปิดใส่ก่อนอารีนาบัตไว้ครับ spear มาไม่โดนเปิดบิ๊กบีส่วนครับทางด้านทีวันรีเฟชเชอร์ผมเอา double ทางด้านไอรอนสตอร์ไปเลยครับไล่ช็อตไล่ดูดยับต่อยดีพอโยโย่พยายามจะหนีม้วนลงล่างกันไป ด้านหลังนี้ว่ากันผมบอลเลยใส่ฟาดลงแล้วการที่เจ้าบอลได้หมดแต่ damage ไม่ยังอยู่ครับสไตอาร์เล double kill ไปได้ผมข่าวครับตอนนี้ช็อตยับๆต่อใส่ด้านตัวของฝั่งโอรีด้านหลังนี้ครับเออร์ซ่าจะเข้าไปล้วงหลังแต่ไม่ไหวผมเจอข่าวยิงยับไปน่าจะแตกหมดทีรวทีมไวฮะ วี จี เปิดก่อนไม่ได้เปรียบโดนสวนกลับแตกพ่ายเอาต้าคิวข่าว
เอาอีกแล้วครับ ภาพจำครับ ถ้าจับลีน่าขว้างหอกพลาดไปนี่โดนสวนอย่างไวครับผม ครับผม
เรเซอร์ผมยังไม่ได้เปิด Eye of the Storm ครับไว้ช็อตบ้านแต่ damage เหลือๆครับเพราะมันมีลีน่าฮะนี่ก็เปิดแล้วครับช็อตบ้านดูครับบ้านรถเป็นข้อลีน่าก็ยิงแรงครับเอ็นกลางเกมมิ่งหรือเปล่าไม่มี buyback ครับและ จี จี คอไปครับทางฝั่งที วี จี เป็นทีม ที วัน นำไปก่อนในซีรีส์แรกฮะ
ได้เล่นตัวถนัดมั่นใจก็ไม่พลาดครับตรงนี้ครับ เล่นดีด้วยครับในสามเลนนะฮะซับก็ช่วยเดินครับผม โอ้โหเป็นผลแล้วฮะ จังหวะไฟก็ต้องชมหลายตัวเลยเนาะ กูคุลีน่าก็ตำแหน่งรอซ้อนครับ แล้วดูด damage จากทางของเรเซอร์ด้วยครับ เอาละฮะ อุ่นใจไปก่อนแฟนๆชาวไทยคุณผู้ชมครับ
ใช่ครับ